วันนี้อยากจะมาเล่าเปรียบเทียบการทำงาน ระหว่างหยุดสองวันกับหยุดหนึ่งวันแบบไหนดีกว่า ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ คือทรายอ่ะเคยทำทั้งงานออฟฟิศที่ทำหกวันกับห้าวัน แล้วก็เคยไปทำงานขายของที่แบบทำห้าวัน กับหกวันเหมือนกัน เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ แต่หลักๆก็คือจะเปรียบเทียบเรื่องวันหยุดเป็นหลักที่ทำหกวันอะทรายรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆ คือเราก็ทำงาน ใช่ไหม เก้าชั่วโมงรวมพัก อาจจะมีเกินบ้างชั่วโมงหนึ่ง แต่ก็แบบปกติโดยรวมไม่เกินนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย สมมติแบบเราทำงานหกวัน เราหยุดวันเดียว คือแค่วันเดียวอะ ซักผ้าก็หมดแล้วนะ คือแบบซักผ้าตากผ้า เหมือนมันหมดวันแล้วอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาไปทำอะไร แล้วตอนนั้นอะคือยังดีที่ว่ามันเป็นแค่ช่วงทดลองงานนะคะ พอผ่านทดลองงานใช่ไหม เขาก็เลยลดให้เหลือห้าวัน ซึ่งทรายคิดในใจเลยนะว่าตอนนั้นถ้าเขาไม่ลดให้เหลือห้าวันอะคือไม่รอดแน่ๆ คือคงต้องออกอะมันแบบไม่มีเวลาไปเจอเพื่อน ไม่มีเวลาไปสังสรรค์อะคือกลับไปก็อยากนอนอย่างเดียว เพราะมันแบบเหนื่อย เสาร์อาทิตย์ก็คือแบบเออไม่ใช่สิ ตอนนั้นหยุดแค่หยุดวันจันทร์ด้วยนะ หยุดแค่วันจันทร์อะแล้วแบบมันเป็นวันจันทร์วันที่เพื่อนไม่หยุดอะจะไปเจอเพื่อนก็ยาก ไปเจอเพื่อนก็เหนื่อยอะมันไม่อยากไปเจออะถ้าเพื่อนอยากเจอคือแบบอ่ะเสาร์อาทิตย์มึงมาหากูที่ทำงานค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหนื่อยมากๆนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ เหมือนได้มีงานที่ไปทำทำออฟฟิศห้าวัน ซึ่ง มันต้องบอกตรงๆว่าแล้วแต่งาน แต่เรารู้สึกว่าสองวันเนี่ยก็ถือว่าโอเค แบบมันก็ยังมีพอละอะสมมติซักผ้าวันหนึ่งอีกวันหนึ่งนอนทำกิจกรรมส่วนตัวใดๆหรือสมมติออกไปห้างวันหนึ่งวันหนึ่งอยู่บ้านอะไรเงี้ย มันก็ยังเป็น balance ที่โอเค แต่มันไม่มีอะไรเท่าอยู่สามวันจริงๆ มันก็แล้วแต่งานนะคะว่างานมันแบบ เอ้ยเข้าดึกเข้าสายแบบ เราเลิกดึกทำโอฟรีบ่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเลเวลความเหนื่อยมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเราเข้าตรงเวลาเลิกตรงเวลา มันไม่ค่อยเหนื่อย แต่ว่าถ้าเราต้องเลิกดึกบ่อยๆอ่ะ มันก็เหนื่อยอยู่ดี สองวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันก็แอบสั้น แต่ว่ามันก็ไม่แย่เท่าหนึ่งวัน แต่ความพีคกว่าก็คือฉันอ่ะเคยทำ คือตามกฎหมายแรงงานเนาะ มันจะให้ทำได้แบบ สี่สิบแปด ชั่วโมง คือ เป็นจำนวนกฎชั่วโมงสูงสุดในการทำงานที่ยังไม่ต้องจ่าย โอ ที แต่ถ้าเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะ มันก็ต้องจ่าย โอ ที นะคะ ซึ่งฉันอ่ะเคยเบื่องานออฟฟิศแล้วก็ไปทำงานขายรับจ็อบขายของ แรกเขาบอก ห้า วัน แต่เขาไม่ได้บอกจำนวนชั่วโมง นี่ก็แบบ ห้า วันก็โอเค ก็ยังดี เพราะร้านขายของสองมาจะให้พนักงานทำงาน หก วันนะคะ ก็คือ แปด แปด หก สี่สิบแปด อ่ะ คือครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเต็มแม็ก จะมี โอ ที อะไรก็อีกทีนึง แล้วทีนี้ก็แบบเรารู้สึกว่าเออห้าวันมันก็น้อยกว่าร้านอื่น แต่ทีเนี้ยเหมือนตอนสัมภาษณ์เขาก็พูดแค่ว่า อาจจะมีบางวันที่ต้องทำแบบเอออยู่เพิ่มอยู่ยาวหน่อย ซึ่งเขาอ่ะไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ตอนนั้นก็คืออยากได้งานแหละ เราก็โอเคไป เพราะว่าเทียบกับร้านอื่นที่ได้อะเรารู้สึกร้านอื่นมันอยู่หกวัน แล้วก็ ชั่วโมงทำงานมันก็ บางที่อะชั่วโมงทำงานประมาณสิบชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย เออบางที่ชั่วโมงยาว บางที่หกวัน แต่ว่าก็ทำงานแบบ แปดชั่วโมง บวกพักก็เป็นเก้าอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโอเคห้าวันมันก็คงดีกว่าแหละเพราะน้อยหยุดสองวันเราจะได้มีเวลาแบบไปทำอย่างอื่นเนาะ ฉันไม่รู้ก็คือมันมีลากกะยาว ลากตั้งแต่แบบ สิบเอ็ดโมงจน ห้าทุ่ม ดึกมาก หรือแบบสิบเอ็ดโมงจนสี่ทุ่ม ซึ่งการทำงานมันก็คือ สิบเอ็ด สิบสองชั่วโมง แล้วบางทีอะ เราอยู่แบบยาวอย่างนั้นนะอยู่สิบสองชั่วโมงวันต่อมา ให้เข้ากะเช้าหรือแบบให้เข้าเต็มวันติดอะไรเงี้ยเป็นบ้าแบบเป็นบ้ามาก คือก็คือยิงเอาสี่สิบแปดชั่วโมงอะมาจากที่ปกติคนจะหารหกใช่ป่ะเขาเอามาหารสี่สิบแปดชั่วโมงหารห้าวันแล้วก็คือต้องทำให้ครบสี่สิบแปดชั่วโมงด้วย คนจะพอคนเกินก็ช่างแต่ว่าต้องทำให้ครบสี่สิบแปดชั่วโมงคือนี่มองว่าเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆนะคะแบบอยู่สองวันก็คือนอนตายแบบเข้าใจปะเข้ากะสิบสอง สิบสามชั่วโมงคือเหนื่อยมากเสาร์อาทิตย์เหมือนแบบสองวันก็คือเหมือนไม่ได้หยุดอะเพราะแบบ มันเหนื่อยมาก คือนี่เลยแบบโห รู้สึกเลยนะว่าทำแบบสี่สิบแปดชั่วโมงหกวัน ยังเหนื่อยน้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ได้มายัดอยู่แบบ ภายในห้าวันที่แบบทำยาวอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมันก็คือ อาจจะเป็นเพราะเจอเรื่องประสาทแดกอย่างอื่นในร้านด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งเหนื่อยกว่าปกตินะคะ เดี๋ยว episode ต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าหยุดสามวันกับหยุดสองวันเรารู้สึกว่าอะไรดีกว่าแต่ถามว่า มันแบบไม่ได้เป็นข้อดีข้อเสียชัดเจนนะคะมันอาจจะแล้วแต่ที่แล้วแต่ความชอบของคน บางคนก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องทำยาวๆก็ดีบางคนทำยาวๆก็ดี หรือบางคนอยากหยุดวันนึงเขาก็โอเคอะไรเงี้ยแต่เนี่ยก็คือรู้สึกว่า เราต้องการแบบเวลาให้ตัวเองนะคะก็เลยชอบที่จะหยุดสองวันอย่างต่ำมากกว่าซึ่งงานออฟฟิศส่วนมากก็จะเป็นงั้นแหละ ก็ยังถือว่าดีแต่ก็บางที่ก็มีออฟฟิศที่ทำหกวันนะคะตอนสมัครก็ดูดีแล้วกันนะว่าเขาแบบให้หยุดหรือเปล่าอาจจะให้เข้าเสาร์ครึ่งวัน หรือให้เข้าเสาร์เดือนละสองครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนี่พอเห็นในแบบเวลาอ่าน เจ ดี ใช่ปะงานไหนที่แบบให้วันเข้าวันเสาร์แต่เป็นงานออฟฟิศอะฉันแบบอ่า no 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 thank you bye ว่าบางร้านนะก็แอบแบบไม่ให้หยุดจ้า บางบริษัทก็มีฉะนั้นเธอต้องแบบดูดีๆส่วนมากบริษัทที่มี เอช อาร์ อย่างน้อยมันก็จะจัดวันหยุดให้นี่ก็เลยย้ำว่าเออบริษัท เอช อาร์ มันก็คัดกรองได้ระดับหนึ่งแต่แบบมันไม่ได้หมายความว่า เอช อาร์ จะดีเสมอไปบางที เอช อาร์ ก็ต้องทำตามคำสั่งนายซึ่ง เอช อาร์ ที่ดีอ่ะเขาก็จะไม่กล้าทำผิดกฎหมายแรงงาน อย่างเช่นการไม่ให้มีวันหยุดประจำประเพณีหรือไม่ให้ โอ ที อะไรเงี้ยมันผิดกฎหมายแรงงานนะคะ วันหยุดประจำประเพณีก็คือพวกวันพระวันแบบ วันสำคัญต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะกำหนดว่าปีหนึ่งต้องหยุดประมาณ สิบสอง วันขั้นต่ำบริษัทต้องให้หยุด ฉะนั้นอันเนี้ยเป็นกฎหมายแรงงานแบบเบสิกมากๆ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันหยุดสามวันมันดียังไง